ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้านี้ก็มีงัวแม่ลูกมาฝากครับ งามๆครับ ลูกแม่นะครับ ลูก 4 เดือน 3 เดือน 4 เดือน ความสูงแม่ 125 บวกลบครับ งัวไทย ไทยกลางอยู่ดอก ลูกแรกครับ สดดี เปิดราคาถูกๆครับ 13,500 ครับ เอาไปเลี้ยงพี่น้อง ครับ มาวนให้เบิ่งรอบๆ ลูกกินนมพอดีครับ เครื่องอมเครื่องแดงนะครับ 13,500 ครับ สนใจก็ทักมาโทรมาส่งให้เลยครับ ครับ เบิ่งแม่แยกลูกครับ แม่แยกลูกนี่ความสูง 135 ไปหา 40 พู้นล่ะ ที่เฮาตีต่ำไว้ก่อนครับ นะโพนอ่างลางดี งัวลูกตัวที่สองครับ เปิดราคาไว้ 15,500 ครับ นี่น่าเลี้ยงน่าเก็บครับ งัวจ้าว่าเป็นงัวดูกหมูนะครับ กินหญ้าดีดี ขนาดฝนตกรินนี่ผมออกมาถ่ายคลิป ฝนตกรินครับ แข้งขาดี เล็บดี รับประกันถกถอน รับประกันเดือนหนึ่งแล้วครับ มันครับ มันไข่ขาดๆอยู่ครับ เอาไปเลี้ยงครับ เศร้าห่วงลูกนี่ทับเอาไหมครับ ครับ หนังหนาดี เบือเรื่องดี ย้อนอ่อนต้นดีครับ ขอบตาดำ เครื่องดำครับ โทรมาครับ ส่งให้เลยครับ นี่แหล้วเลี้ยงงัวจ้าบ่เป็นครับ งัวดูกหมูครับ เบิ่งแม่ลูกอีกทีหนึ่งครับ 13,500 ครับ ครับ แนมหน้าผมงัวมาใหม่ครับ ก็อยากตื่นจักหน่อยจ้องเฮาอยู่นี่ครับ ธรรมดางัวมาใหม่ ต้นเข้าใหม่พร้อม เข้ามันขาดแล้วก็จะใส่ใหม่ นั่นล่ะ ค่อยจับค่อยบายเอาก็บ่เป็นหยังครับ อยู่กับเฮาบายเฮาจับดอกงัวเฮา ตัวที่ลึงบ่ลึงก็เลย เอาหญ้าให้กิน เลี้ยงดีๆลูบๆคลำๆเช้าแลงมันก็ย่างนำก้นเฮาต่อยๆล่ะครับงัว อยู่กับผู้เลี้ยงครับ บ่เป็นหยังดอกครับ พอเลี้ยงอยู่ครับพอเลี้ยงกินหญ้าอยู่ดอกนี่เบิ่งลูกใหญ่แล้วดิ ลูกก็สิ3-4 เดือน 5 เดือนนี่ล่ะเบิ่งแล้วครับ เพราะว่ามันได้สดดีสุดดอกงัวลูกแรกพอไปเลี้ยงไปปล่อยกินหญ้าอยู่ดอก ครับ นั่นแหละ สีหน้านวล ครับ ฝนตกรินพี่น้อง เอาละที่ครับ ฝนรินฝนหน่อยเลยนี่ตอนนี้ ครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ